ผม มื้อนี้ สิพาลูกค้ามาเบิ่ง วิธีเคลือบไฟตาครับ ครับผม หลังจากที่เราขัดเสร็จแล้วนี่ครับหน้านี่ที่เราขัดเสร็จแล้วเราก็ ลงน้ำยาตัวนี้ครับ แล้วก็ ใส่ความร้อนครับตัวนี้ ต้องขัด3เบอร์ครับ จากหยาบมาหาละเอียด สำหรับที่รถไฟตาเหลืองพวก ไฟตาเป็นพลาสติกที่มันเหลืองนะครับ พวกวีโก้พวกอีซูพวกที่มันเป็นพลาสติกนี่ครับ ปกตินี่จะต้องไป เปลี่ยนไฟตาใหม่หรือไปเสริมรีเลย์ไฟหน้าครับ เพื่อที่จะให้ไฟตามันหุ่ง อันนี้เรา เปลี่ยนมาจาก เรามาเคลือบเอาครับ ขัด เคลือบ ปกตินะใส่ครีมมาขัดนะมันก็ออกครับ แต่มันอยู่ได้บ่ถึงปีครับ แต่นี่เราใช้วิธีการขัดแล้ว เคลือบแบบนี้เคลือบด้วยความร้อนแบบนี้มันจะอยู่ได้ปีเกือบ2ปีครับ ถ้าเกิดเราขัดแบบนี้แล้ว เรา ไปเสริมรีเลย์ไฟหน้านี่จะดีขึ้นมาอีกครับ เสริมรีเลย์ไฟหน้าแล้วก็เปลี่ยน หลอดครับ เปลี่ยนหลอดวัตต์สูงขึ้นนี่สินะครับ แต่ปกติก็ส่ำนี้ก็เหมือนเราซื้อใหม่เลยครับ ความใสความวาว ครับผม เราจะ ให้มันใสบ่ใสนี่ขึ้นอยู่กับเราขัดครับผมขัดให้มันขุ่นแล้วก็ น้ำยาเราก็ไล่วนครับ บ่ต้องย้านเปลืองน้ำยาครับผม ถ้ารถลูกค้าคันใดที่มันไฟตาเหลืองไฟหยังก็ ทักมาหาผมได้ครับ ราคากันเอง ครับผม โอเค